สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้กุ้งหายไป <laughs> อาทิตย์กว่าๆนะคะ เห็นลุงไหมคะ เห็นลุงอยู่ด้านหลังกุ้งไหม เออ เอาคือเป็นแบบนั้นนั่นนะคะ นะคะ ตามเมฆด้วยนะคะ ก็ฝนตกนะคะ แต่ว่าก็พยายามจะถ่ายให้พี่น้องเห็นนะคะ ว่ากุ้งมาเก็บเนาะ เพราะว่ามันยาวแล้วค่ะพี่น้อง เก็บผักกูดอะ เดี๋ยวกุ้งให้เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเลยพี่น้อง เก็บอย่าเสียเวลานะคะ กุ้งบ่เสียเวลานะคะ เพราะว่ามันฝนตกเนาะ เก็บกันเลยค่ะ อันหมูยาวก็ยาวยาวแล้วค่ะ หมูกำลังขึ้นก็กำลังขึ้นนะคะเนี่ย ยอดอวบๆนะคะ อวบมากเลย ขอบอก นี่ อึ๊บ สำหรับคนที่ถามมาว่าอยู่เราอยู่เมืองไทยที่กินกันแบบยาวๆอ่ะ มีพิษหรือเปล่า อันนี้กุ้งบ่รู้อีหลีนะคะ กุ้งรู้เท่าที่คนอยู่นี่บอกนะคะ แล้วกู ก็บ่รู้จะหาข้อมูลจากไหนด้วยอะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ รู้แค่นี้จริงๆ มันก็ขึ้นหลายอะพี่น้อง เบิ่ง มันก็หลายอยู่นะเนี่ย <laughs> อันนี้หมู่โดนหิมะค่ะ หมู่โดนหิมะก็เฉาไปเลยก็มี เนี่ยนะคะ ที่โดนหิมะใหม่เนาะ หิมะมัน ตอนที่มันกำลังโผล่แล้วหิมะมันลงมาค่ะ ใหม่หมดเลยอะ ใหม่ มันไหม้นะคะ ก็ยาวแล้วล่ะเนี่ย มันยาวแล้ว เพราะฉะนั้นกุ้งก็ขอเลือกอันสั้นๆนะคะ นี่นะคะพี่น้อง มันยาวเร็วมากเลยอะ เร็วอีหลี ตรงนี้ที่กุ้งพามาเก็บอาทิตย์ที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วอะ ตอนนี้ยาวหมดเลย ยาวเร็วมากเลย ฝนก็ตก โอ้ มีเวลามื้อนี้มื้อเดียวนะคะ เพราะว่า มื้ออื่น บ่มีเวลาค่ะ มื้ออื่นไปโรงเรียน แล้วก็มื้อนี้กุ้งไทยวันที่ วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤษภานะคะ เป็นวันอังคาร สิบเอ็ดพฤษภา แล้ววันพุธตอนแลง ตอน ตอนกลางวันไปเรียนภาษาฝรั่งเศส ตอนแลงก็ต่อด้วยคอร์สอันเพื่อที่จะไปเป็นพิธีประชากรของเขานะคะ เขาเอิ้นว่าคอร์ส citoyenneté เนาะ citizen นั่นแหละค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ยาวเลย ตั้งแต่เช้าฮอดสามทุ่มครึ่ง บ่มีเวลาค่ะ นี่ฮอย ฮอยโดนหิมะดาดใหม่ กล้องกุ้งก็เปียกนะคะเนี่ย โทรศัพท์อะ แต่ถ้าบ่ถ่ายมื้อนี้ก็จักสิไปถ่ายมื้อใด อันยาวๆกุ้งก็ผ่านนะคะ กุ้งบ่เอา เอาอันสั้นๆ เนี่ยค่ะ ฮอยโดนหิมะลวกเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บโซนนู้นกันค่ะ โซนฝั่งทางนู้นนะคะ ข้ามไปตรงนู้น มันจะมีอันที่ยังบ่โผล่เนาะคราวที่แล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องมาโซนนี้นะคะ มาโซนนี้กัน โซนนี้กัน ยาว หมู่ยาวก็ยาวค่ะ หมู่กำลังโผล่ก็กำลังโผล่นี่ โอ้ หมู่นี่โดนหิมะ โดนหิมะค่ะ นี่สวย อุ้ย อวบ ฟังเสียงหักพี่น้อง เอ้ย สุดๆ กรอบมากเลย เลือกเอาแน่นๆ สวยๆ อาทิตย์หน้าอาจจะมาเก็บได้อีกนะคะเนี่ย เพราะว่ามันโผล่บ่พร้อมกันเนาะ อุ้ย กรอบมากเลย นั่น อันนั้นบ่เอานะคะ ยาวแล้ว ไหม้ด้วยนะนะ รอยไหม้ อึบอึบ โอ้ย เหยียบ โอ้ย เหยียบ พี่น้อง เหยียบ มันโผล่บ่พร้อมกันนะคะ เนี่ย อันนี้กำลังโผล่ก็กำลังโผล่ อันนี้ยาวนะคะ แต่อวบมากเลยอะ อดบ่ได้ เก็บก่อน มันยาวค่ะ แต่ว่ามัน มันยังบ่โผล่นะ ใบแรกมันยังบ่โผล่ค่ะ กินได้เนี่ย มันยังบ่โผล่ แต่ยาวมากเลย อันเนี้ยเขาเรียกว่าใบแรกมันโผล่นะคะ ก็บ่เอา เอายาวๆ แต่ว่าใบยังบ่โผล่อะ ได้อยู่ อึบ อึบ แบบก้านมันก็กรอบไว้พี่น้อง เขาก็ กินก้านมันนำอ่ะ ก้านมันอ่ะ เนี่ย ใบมันยังบ่โผล่นะคะ มันยาวแต่ยังบ่โผล่เงี้ยเขาเอานะคะ กุ้งก็เอา อึ๊บ ใบน้อยๆมันยังบ่โผล่ ไปใส่มาบุ เฮาซาบซาบ อุ้ย เนี่ยค่ะ อุ้ยมันก็ยาว ยาวแต่มันยาว จังเสียพี่น้องเอ้ย เป็นบ้านเขาก็กินเบิดแล้วค่ะเนี่ยเละแต่อยู่นี่มันมีให้เลือกเนาะเขาก็เลือก งามอีหลี <sighs> มันก็เยอะ เลือกไม่ถูก อุ้ยหัก จะเอาก้านมัน มันหักเฉย เนี่ยค่ะ เลือกใหญ่ๆอวบๆอย่างเงี้ย อร่อย ก็อย่างที่กุ้งบอกนะคะ ว่าคนแถวเนี้ยเนาะฝรั่งอะเนาะเขาแพ้ง่ายค่ะ คือปวดท้อง กินแล้วปวดท้องปวดหัวมีอาการเขาก็บอกเลยว่า มันมีพิษ อืม แต่แต่ก็น่าเชื่อถือได้เพราะว่า อยู่นี่เขาบ่ได้เว้าซุ่มสี่ซุ่มห้าเนาะเขามีการพิสูจน์ เขาเก็บสถิติสินะคะ แบบฝรั่งอะ บ้านเราก็ บ่รู้เรื่องค่ะ กุ้งก็บ่รู้ว่าทางบ้านเราเนี่ยเป็นจั่งใด เว้าบ่ได้บ่อยากวิจารณ์แนวเราบ่รู้ <laughs> เนี่ย รุ่นเนี่ย เกรด A นะคะ ถ้าไปขายนะรุ่นเนี้ยเนี่ย เกรด A กำลังขอดจังซี้ นี่นะคะ อวบ สวยงาม อวบมาก กรอบ กรุบกรอบ เอ้ย ทำไม อ๋อ หักผิดทางเนาะ มันโดน หิมะค่ะ ดาด เพิ่นเริ่มใหญ่แล้วหิมะลง ไหม้ มันไหม้ อึ๊บ มันใหม่ ไหม้ เราก็เอา ที่มันไม่ไหม้ เนี่ย ก้านยาวแต่ยังไม่ กำลังกรอบ อันนี้ เอาไปหมดเลยแล้วกัน <laughs> พอแล้วก็ได้ พี่น้อง ค่ะ คิดว่าคงจะมาเก็บได้อีกอาทิตย์หรือครั้งสองครั้งอะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันหมู่ยังบ่ใหญ่ก็ยังบ่ใหญ่ค่ะ ยังบ่ ยังบ่โผล่ก็มีนะ อาจจะพาพี่น้องมาเก็บอีกได้อีกสักสองสามรอบนะ โอ้ย แต่สำหรับกุ้งกุ้งก็บ่เอาไปหลายเนาะ กินบ่ทันค่ะ เพื่อนๆเขาก็มีหม่องเก็บของเขา ก็บ่จำเป็นต้องเอาไปฝากผู้ใดแล้วตอนเนี้ย เขาก็บอกว่าบ่เป็นหยังบ่ต้องมาฝากฉันเลยนะ เออ ปีที่แล้วเอาไปฝากเขาหลายโพด ทั้งฝากทั้งเก็บใส่ตู้แช่แข็งอะเนาะ เขาก็บอกว่าปีนี้บ่เอาแล้วเด้อเดี๋ยวไปเก็บเอง <laughs> บ่เอาแล้ว เขาก็แบบโอ้ย เลยอยากเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ บ่มีหม้องที่เอาไปไว้อะค่ะ บ่รู้จะไปไว้หม้องใด อึบ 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 โอ้ย ใบไม้ สวยสีสันสวยงาม ไปไหนมา ฮะ หนาวว่าเป็นดอกนะเธอ บรรยากาศ นี่ค่ะ อันนี้มูยาวเลยเนี่ย ยาว อันนี้คั้นนะคะเนี่ย <laughs> เป็นน้ำหนามเนาะ ถ้าถูกก็จะคันนิดนึง เนี่ยค่ะพี่น้อง อันหมู่ที่ว่ายังบ่ใหญ่ก็ยังบ่ใหญ่ บ่โผล่เลยก็มีนะ ยังบ่โผล่ อันเนี้ย ก็ยังมาเก็บกันได้อีก พอได้มีวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พอได้หายคิดถึงกันไป เนี่ยแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง เต็มตาแล้ว คราวเดียว เนี่ยนะคะพี่กพี่น้องที่กุ้งบอกอ่ะ อันเนี้ยคือตอเขาทั้งนั้นนะคะ เนี่ยยังบ่โผล่เลย ยังบ่ยังบ่ใหญ่เลยเนี่ย มาเก็บได้อีก มาเก็บได้อีก อันเนี้ยหมู่นี้ยังบ่โผล่เลยนะคะ เนี่ย เบิ่งกำลังจะโผล่ นี่กำลังจะโผล่ เป็นขดๆ อันนี้ต้น fireweed นะคะ เนี่ย มันก็จะขมๆนะ ก็เป็นผักอะค่ะ กินแล้วบ่ตายบ่เป็นหยังบ่มีอาการบ่ท้องเสียบ่หยังเลย <laughs> มึนขนาด <laughs> นี่นะคะ กินได้เนาะ ก็ออกขมๆค่ะสำหรับคนที่กินขมอะสามารถเก็บได้ ค่ะมาอีกโซนนึงนะคะ ค่ะมาอีกโซนนึงเนาะ เนี่ยค่ะ กำลังจะโผล่ แต่ยังบ่โผล่ดี สงสัยตรงนี้มัน หิมะสูงค่ะ หิมะหลาย เขาก็เลยโผล่ซ่า นี่ค่ะ ยังไม่โผล่ ก็ดี อาทิตย์หน้าได้มาเก็บอีก อู้ยพี่น้องผักกาดสนิม งามคัก เมเกือบบ่ย่างมาทางนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งผักกาดสนิมกำลังอ่อนๆเลยเนี่ย เบิ่งอู้งามงามงามถ่ายรูปจักหน่อยก่อนเด้อ อู้เบิ่งเกาะนี่ อวบมันอยู่ใกล้น้ำเนาะพี่น้อง งามคักพุ่นน่ะ โอ้พุ่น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  ทำไมเธอสวยอย่างนี้ล่ะคะเอามีตีนตุ๊กแกด้วย มีตีนตุ๊กแกด้วยนะ เก็บก่อนนะ งามพี่น้อง บ่เก็บบ่ได้นะคะนี่แซ่บของแซ่บ ลวกจิ้ม ป่นอู้พุ่นน่ะ เสียงออก มันอ่อนน่ะพี่น้อง โอ้งาม อวบคักเบิ่ง ความอวบ เดี๋ยวปีหน้า ปีหน้าเขาก็ขึ้นอีกนะคะเนี่ย เคยขึ้นหม้องใดถ้าเราบ่ไปถอนรากถอนโคนเขานะ ก็ขึ้นอีก อู้กินอิ่มเลยเนี่ย อุ๊ยอันนี้เหนียว เบิ่ง อู้สวย ขอมอบดอกไม้ ให้คุณโอ้สวย สวยค่ะสวย โหลน <laughs> เก็บจนเกลี้ยงค่ะ ไม่ต้องย่านนะคะว่าสูญพันธุ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นอีก <laughs> อู้พี่น้อง อุ๊บ อวบมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ สวยค่ะ สวย กัดสนิมนะคะ โอ้อวบ สวยงาม โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาแล้ว โอ้ยเนาะพี่ พี่มันแล่นมาแฮงเด้อเว้ย ตื่น มึง ว่าหนาวเป็นหรอกจ้ะ เดี๋ยวกุ้งขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ค่ะพี่น้อง บรรยากาศ อากาศมันมืดนะคะเนี่ย กุ้งมาเปิดแสงสุดๆแล้วเหมือนกัน แต่ว่า มันมืดค่ะ แต่ก็เขียวมากนะคะ เขียว เขียวมากเลย แต่ว่า มันมืดค่ะ มันไม่มีแดด <laughs> ค่ะพี่น้อง ถ้าจังไหนคลิปนี้กุ้งก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ได้ส่ำนี้ละค่ะ นี่หนึ่งตะกร้า กับผักกาดสนิมอีก อืม กำใหญ่ๆนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวกุ้งอ่ะ ถ้ากุ้งมีเวลานะ วันวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวกุ้งจะพาไปป่าที่ มันมีกระเทียมป่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขุดหัวกระเทียมป่ากัน ปีนี้กุ้งจะดองหัวกระเทียมป่าค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย